ขาวขาวมาขาวขาวมาครับขาวขาวมาเราได้ไอคอนใหม่มา สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online สี่นะครับผมกับ patch ใหม่นะครับนี่ตอนนี้นะครับเราก็มี patch ใหม่มาแล้วนะครับเอ่อ เอฟ พี นะครับจาก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเพิ่มมาได้อีก ห้า นะครับสำหรับทีมผมนะครับผมนี่ครับเดวิด Beckham ตำนานที่ผู้คนทั่วโลกต่างยอมรับนะครับผมมาแล้วนะฮะใน FIFA Online สี่ ของเรานะครับมาให้ตามล่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวมี locker room อ๋อ locker room นี่แต่งตัวได้โอเคโลโก้ทีมออกแบบได้เองเหรอรูปฟุตบอลนะฮะมีให้เลือกหลายลูกด้วยกันนะครับถ้าดีใจเออมีบอกถ้าดีใจด้วยนะครับมี airplane อ่ามาดูนักเตะครับสามารถแต่งตัวได้นะฮะเดี๋ยวผมจะแต่งตัวให้ใครดีบรูโน่เฟอร์นันเดสดีกว่าใส่ข้างในใส่ข้างนอกดีกว่าความฟิตของเสื้ออ่ามีรัดรูปด้วยนี่เออแขนยาวบวกแขนสั้นดีกว่าสวมถุงมือ <laughs> มือสีขาวเหมือนเหมือนช่วงที่เป็นโควิดนะเทปพันนิ้วอ่ะเทปพันนิ้วหน่อยเออส่วนล่างขนาดถุงเท้ามีข้อเท้าด้วยถุงน่องอ่ามีถุงน่องด้วยนะฮะเปลี่ยนรองเท้าได้ด้วยฮะ full body สิขอดู full body สินี่กิจกรรมใหม่นะครับผมมาเลือกของรางวัลแล้วลุยเลยนะฮะปลดล็อกของรางวัลที่หากสะสมครบเพชรคูณเจ็ดกล่องอีกแล้วนะครับมีกล่องอีกแล้วนะครับเป็น super box นะฮะจาก Elite Box เป็น super box นะครับน้องบอลไปแล้วนะครับมิดน้องบอลฝากไปติดตามช่องของน้องบอลใหม่ด้วยนะฮะก็พิมพ์ไปเลยนะครับน้องบอลนะฮะเดี๋ยวก็จะขึ้นมาให้เองนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทนะฮะจัดหนักเพื่อ Beckham นะครับผมจัดไปฮะเอาวันนี้ได้ลุ้นไอคอนแน่ๆวันนี้ได้ลุ้นไอคอนแน่ๆครับนี่ฮะรับรางวัลทั้งหมดครับผมนี่ได้ลุ้นไอคอนแน่ๆครับวันนี้ระดับความยากเท่ากันอ่ะมายืนยันครับมาเราจะมาลุ้น
Okay.
Beckham กันครับวันนี้อ่ะเบาๆก่อนครับสองร้อยเฮ้ยไอคอนหรือเปล่าไอคอนหรือเปล่าไม่ใช่ฮะโอ้โหดีใจเสียงดังเลย <laughs> ไอคอนหรือเปล่าไม่ใช่ฮะได้เพชรมาห้าอันได้เพชรมาห้าอันครับผมไปทียี่สิบบ้างครับไอเราตกใจนึกว่าเป็นไอคอนโอ้โหเป็นแบบลูกบอลแล้วก็แตกคนดูดูถ้าจะเติมอ่ะกดเลือกไอคอนเออ ห้าพันแปดร้อย บาทครับ ใบนี้ฮะมูลค่า ห้าพันแปดร้อย บาท ห้าพันแปดร้อย บาท อีกใบหนึ่งนะ ขอสามดาวไปสองร้อยเลยฮะ ค้างครับ โอ้โห ได้มาสี่อัน เอาไม่รอแล้วไปเลยฮะ สองร้อย เกียรรอนะฮะ โอ้โห ไม่ได้ด้วย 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 อ่ารับของก่อนครับ รับของก่อนฮะ รับของกันครับ เอาโอเค มา หนึ่งหมื่น บาทครับผม ได้กี่บาท เมื่อกี้มีห้าหมื่นสี่นะ ใช่ปะ ประมาณ สองหมื่น เอ็ม ครับ
Okay.
ประมาณ สองหมื่น เอ็ม ไอคอนใหม่ด้วยนะฮะ เป็นการ์ดใหม่นะครับ ให้ดู อ่า ให้ดูฮะ นี่ข้างหลังเป็นลายใหม่นะครับผม เออ แต่ว่า ไอคอนธรรมดาก็ลายใหม่เหมือนกัน ไล่เกลือก่อนฮะ ไล่เกลือก่อน เราไล่เกลือไปก่อนนะครับ การ์ดเราไม่เยอะมาก ทีเด็ดเราไม่ค่อยเยอะ วิ่งมาแล้วครับ เบอร์สิบแปด ใครวะเนี่ย โอ้ โอเคอยู่ เจ็ดร้อย เอ็ม ครับ อ่านชื่อไม่ออกด้วย เก้าสิบ เดี๋ยวเอาการ์ดที่แบบว่าได้ตัวดีๆมาก่อนนะ ไปฮะ โอ้โห มาติชมาครับ บวกห้าครับ มาติช สองพัน เอ็ม ได้อยู่นะ สองพัน เอ็ม โอเค ตัวนี้ต้องมาสัก สองพัน เอ็ม โอ้โห แอล เอช ปูโยครับ บวกสี่ด้วย โอ้โห การ์ดอย่างดี โอ้โห นักเตะอย่างหมา วิ่งมาแล้วครับ วี พี อาร์ ครับ เบอร์เก้า สลาตันหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ บักก้าครับ สแตทเท่าไหร่ โอ้โห พันเดียวเอง อันนี้ปล่อยไปเลยฮะ ไม่มีทางได้ไอคอนอยู่แล้ว นี่ครับ มา เอ็ม ซี กับไอคอน เก้าสิบสี่ บวก เดินมาเลยฮะ โมราต้าครับ ไปฮะ ไปต่อครับ เดินมาอีกแล้วครับ มา มา มาคาโน่ อ่ะ เอ็ม ซี ร้อยห้าสิบ ดาวร้อยห้าสิบ บวกสาม มาดูนะครับว่าบวกสาม เอ็ม ซี ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้ว ไปฮะ เดียโก้คอสตา โอ้โห ห้าร้อย เอ็ม บวกสาม ดับร้อยครับ บวกสาม ดับร้อย มาดูซิว่าจะได้เด็ดๆหรือเปล่า อ่ะ เข้มๆมาครับ วิอาร่าครับ บวกสาม แปดร้อย เอ็ม เอามา บวกสาม ดามห้าสิบครับ มา วิ่งมาครับเบอร์แปดครับ แฟงไลกาดครับผม เก้าร้อย เอ็ม ครับ โอ้โห แล้วเมื่อก่อนนี้แบบตัวละพันสองพันเลยนะ บวกสามดาบยี่สิบครับ มา ดาบยี่สิบบวกสาม เป็นอะไรตีไอคอนหน่อยเนาะ เป็นอะไรตีไอคอนหน่อยนะ เบอร์สิบเอ็ดครับ เน็ตเวทครับ เน็ตเวทบวกสามพันสองร้อย เอ็ม โอ้โห อย่างน้อยเลย ขอขั้นรายการด้วย super box แล้วกันนะครับ super box มาแล้วนะฮะ ลุ้นบวกแปดนะครับ จี อาร์ ดับจาก โอ้ เดี๋ยวนี้เป็นดับร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ โอ้ย บวกห้า เอ็ม ซี ผมไม่ได้อยากได้พวกนี้เลยอ่ะ ไม่ได้อยากได้เลยอ่ะ ไม่ได้อยากได้การ์ดแบบนี้แหละ เนี่ยเนี่ยเสียวมันได้เหลือเกิน มาดูครับ super box จะเป็นไงฮะ บ้านไง ว่าแล้ว ไม่ได้บวกแปดด้วย แต่ถ้าได้บวกห้าดีๆก็น่าจะได้ราคาอยู่ แต่ก็อยากได้ลุ้นบวกแปดป่าวะ เนอะ ก็อยากได้ลุ้นบวกแปดอะ ถ้าไม่ได้ตัวดีๆบวกเก้าเลย เดี๋ยวจะบวกเก้าโชว์เลย ไปฮะ แต่ถ้าได้ตัวดีไม่มีปัญหา จบ เบอร์ยี่สิบสามครับ ชิลีครับ วีดาวครับบวกห้าครับ stat ร้อยสี่โคตรกากครับผมตัวนี้ การ์ดที่เพิ่งเปิดได้เมื่อกี้ครับ ไปครับ ใบแรก ใบแรกมาแล้วครับ เบอร์แปดครับ มาเกเรเล่หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ แฟงไลท์การ์ดบวกห้า หมื่น เอ็ม ครับผม หมื่น เอ็ม ครับ หมื่น เอ็ม ครับ แฟงไลท์การ์ด เต๋ามือทองฮะ ไม่ทองได้ไงดาบห้าสิบ ไปต่อครับ ใบที่สองมาอีกสักหมื่นดิ มาอีกสักหมื่นนี่ครับ เบอร์สิบซีดานครับผม โอ้โห ไม่ใช่ใครวะ ลาวดูป ไมเคิลลาวดูป สี่พันห้า โอ้โห
Oh, hell no!
ไม่เป็นไร ได้แฟงไร้กาดแล้ว ไอคอน วันนี้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ Double Tree นะครับ ช่วงนี้มีเจลแอลกอฮอล์ลดราคาแบบขาดทุนเลยนะครับผมตกหลอดละ สิบเก้า บาทนะครับ ถ้าซื้อยกลังนะฮะ ส่วนสเปรย์ บี เค ซี เป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อไวรัสนะครับ หรือว่าไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละครับผมเราเอาเอาสารของเขาเนี่ยเป็นสารตัวเดียวกับที่ใช้กับห้องผ่าตัดในโรงพยาบาลเลยนะครับ สามารถฉีดใส่เครื่องหนังก็ได้
หอไม่ถึงแพ้
นะครับฉีดใส่อะไรก็ได้ทั้งหมดบนโลกนี้ เครื่องหนังเพชรทองฉีดได้หมดนะครับผมตัวนี้นะฮะ บี เค ซี บี เค ซี สเปรย์ตัวนี้นะครับนี่ฮะ ส่วนเจลแอลกอฮอล์นะฮะรู้จักอยู่แล้วนะครับผมฝากด้วยรายงานโปรโมชั่นตอนนี้ถูกมากๆนะครับ บี เค ซี ตอนนี้ตก แปดสิบเก้า บาท นะฮะซื้อพกติดตัวไว้นะครับผมโอเคขอบคุณสปอนเซอร์เสร็จแล้วก็จัดสิครับมา ไอคอน มา เฮ้ย โอ้โหขาวจั่วมาเลยอิตาลีโอ้ซามบอต้าแน่ แซมบอต้า โอ้โหแซมบอตราเมื่อก่อนลุ้นผิวเข้มตอนนี้ลุ้นผิวขาว Beckham ต้องออกแล้วครับใบนี้ เต๋ามือทอง เดวิด Beckham จะมาหรือเปล่าเดวิด Beckham จะเป็นใบแรกของเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือเปล่ารักษาสุขภาพด้วยนะครับผมแถวนั้นมาแล้วครับคลาสสิกเปิดเลย มา ขาวขาวมาขาวขาวมาครับขาวขาวมาครับ โอ้โหฝรั่งเศสไม่ใช่แล้ว โอ้โหไม่ใช่ครับ โรแบร์ต ปิแรสครับ ไอคอนใหม่เหมือนกันครับโรแบร์ต ปิแรสนะฮะ อ่ะ ถือว่าเราได้ไอคอนใหม่มานะครับ โรแบร์ต ปิแรส สวยๆไป ไอ้ บวกเก้าดีกว่า บวกเก้าดีกว่า มา บวกเก้าโชว์เด็กๆไปเลย ใช้สูตรเดียวกับคุณลิดครับ ชิดขวาซัดเลยฮะ FIFA Online ครับไอ FIFA dot com ครับ ตาม เดี๋ยวถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าคนกดไลค์ถึง สามพัน ไลค์นะครับผมผมจะมาเติมอีก ห้าพัน บาทเพื่อจะเอาไอคอนนะครับผมอีกสองใบ นะครับที่ต้องได้แน่นอนนะฮะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ปีแรก <laughs>